สวัสดีครับ พบกับครัวแลนด์เด้ออีกแล้วนะครับ วันนี้เสนอเมนู เมี่ยงปลาเผานะครับ ปลานิลเผานะครับ น้ำจิ้มรสแซ่บนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็เอาปลานิลไซส์ประมาณ1โลนะครับ มาผ่าท้องนะครับ เอาไส้มันออกนะครับ แล้วก็ทาเกลือนะครับ เราจะเผากันก่อนนะครับ ทาเกลือให้รอบๆตัวปลานะครับ เสร็จแล้วก็มาย่างกับเตาถ่านครับ ย่างเสร็จแล้วเราก็ทาเกลืออีกด้านหนึ่งนะครับ เราจะเอาเกลือทาทั้งสองด้านนะครับ เมื่อกี้เราทาอีกฝั่งนึงนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็จะมาทำน้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มสูตรเด็ดนะครับ ก็จะมีถั่วลิสงนะครับ แล้วก็มีถั่วตัดนะครับ กระเทียม แล้วก็พริกแดงนะครับ พริกแดงจินดา แล้วก็ต้นหอมผักชีนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็จะมาตำเลยนะครับ ตำก็ใส่กระเทียมลงไป แล้วก็พริกแดงจินดานะครับ แล้วก็รากผักชีนะครับ ใส่รากผักชีไปด้วยนะครับ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะครับ เสร็จแล้วก็จะมาตำให้ละเอียดนะครับ ตำพอให้ละเอียดเลยนะครับ ต่อมาเราก็ปลาเราก็จะสุกไปแล้วนะครับ ฝั่งนึงนะครับ ตำให้ละเอียดไปแล้วก็ใส่ถั่วตัดนะครับ ถั่วตัดก็จะเพิ่มความเข้มข้นของน้ำจิ้มแจ่วนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ถั่วลิสงลงไปด้วยนะครับ ถั่วลิสงนี่ก็จะเพิ่มความเข้มข้นของน้ำจิ้มปลาเผาเมี่ยงของเรานะครับ เมี่ยงปลาเผาของเรานะครับ ตำให้ละเอียดเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูปลาอีกรอบนึงนะครับ ปลาเราก็สุกฝั่งนึงแล้วเราก็กลับอีกฝั่งนึงนะครับ ก็จะมาตำน้ำจิ้มนะครับ ก็ ตำละเอียดแล้วก็ปรุงรสนะครับ ใส่น้ำตาลลงไปนะครับ น้ำตาลประมาณ1ทัพพีนะครับ แล้วก็น้ำปลานะครับ มะนาวประมาณ2ลูกนะครับ ตามใจชอบนะครับ ชิมดูนะครับ 2-3 ลูกนะครับ ตามความชอบนะครับ อันนี้เราใส่ประมาณ2ลูกนะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยผงนัวนะครับ ใส่หลายแซ่บหลายนะครับ แล้วก็ใส่น้ำต้มสุกนะครับ ตามด้วยน้ำต้มสุกนะครับ ใส่ประมาณ 2-3 ทัพพีนะครับ ใส่ให้มันข้นนะครับ ใส่เพื่อจะมี texture ในการ ทำน้ำจิ้มนะครับ เสร็จแล้วก็คนให้น้ำต้มสุกกับ น้ำจิ้มเข้ากันนะครับ ต่อมาก็จะมาหั่นต้นหอมผักชีนะครับ หั่น เสร็จแล้วก็เอามาใส่ น้ำจิ้มอยู่ในครกที่เราตำนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันอีกนะครับ เสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วยพร้อม ทานกับปลาเผาได้เลยนะครับ ปลาเผาย่างเกลือนะครับ แล้วก็โรย ผักชีโรยหน้านิดหน่อยนะครับ แล้วก็ถั่วลิสงนะครับ ปลาเผานี่เราก็เผาประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับ กลับไปทั้งสองด้านนะครับ เสร็จแล้วก็เอามาใส่จานได้เลยนะครับ สุกแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็จะมาทานกันเลยนะครับ ปลาเผาแล้วก็ มีผักกาดขาวนะครับ แล้วก็ต้นหอมผักชีนะครับ แล้วก็น้ำจิ้มนะครับ ขั้นตอน ทานก็เอา เนื้อปลามาห่อกับผักกาดขาวนะครับ เป็น เมี่ยงนะครับ เสร็จแล้วก็เอาน้ำจิ้มโรยนะครับ โรยกับเนื้อปลานะครับ แล้วก็ห่อ น้ำจิ้มนะครับ แล้วก็ทานได้เลยนะครับ สุดยอดนะครับ แซ่บหลายนะครับ เสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครัวแลนด์เด้อด้วยนะครับ